แสดงฝีมือการแกงส้มนะคะ แกงส้มผักบุ้ง ตำพริกแกงเองค่ะ ใส่ไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ใส่กุ้งนะคะ กุ้งแม่น้ำตัวเล็กๆ กุ้งกุ้งอ่ะ เขื่อนป่าสักนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ โอ้โหน่ากินมากเลยจ้า แกงส้มผักบุ้งนะจ๊ะ แกงส้มผักบุ้งจะผักบุ้งผักบุ้ง เดือดปุดๆแล้วเดี๋ยวรออกุ้งสุกไข่ปลาเรียวเซียวสุกก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ผักบุ้งกินแล้วตาหวานนะคะเราเน้นกินผักนะคะ อึ่งน้อยไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ มีฝีมือแกงส้มด้วยค่ะ แกงส้มรสจัดนะ แกงส้มนี่มันอยู่ที่เครื่องแกงนะ หอมเยอะๆพริกกะปิ เคยนะคะ แล้วก็กระชายมันก็จะหอมอร่อย บางทีเราไปซื้อตลาดก็ตามสภาพเนาะแกงตลาดใช่ไหมถ้าอยากกินดีๆ ก็ต้องแกงเองนะคะ วันนี้เราก็แกงกัน แกงกินกันที่นี่นะคะ ที่ครัวเจ๊ตองของเรานะคะเจ๊ตองรอกินอยู่แล้ว รอข้าวสุกแป๊บหนึ่งนะอืมนี่ ดูนะคะ น้องหมาก็มาให้กำลังใจอึ่งเมื่อไหร่จะล้างรถไม่ล้างแล้ว ตอนนี้แกงส้มกินก่อนนะคะ อืม มาค่ะมาค่ะ แกงส้มกับแกงส้ม แกงส้มเดี๋ยวจะคนให้ดู นี่ค่ะ แกงส้มผักบุ้งใส่ปลาเรียวเซียวนะ อยากสั่งปลาเรียวเซียวมาจากอ่า สมุทรสาครมีโรงงานขายไข่ปลาเรียวเซียวเพราะว่าตอนเราเดินทางไปพัทยาไปบางแสนเราไปกิน <coughs> มันอร่อย ไข่ปลาเรียวเซียวเราก็สั่งมาเนื้อปูไข่ปู เอามาไว้ใส่ตู้เย็นไว้กินได้นะ เอฟ ซี ป่ะตอนนี้น่าจะ สุกละอืม สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวตักเด้อ ตักให้มันเย็นก่อนเพราะแกงส้มเดี๋ยวมันลวกปาก เอฟ ซี แม่เนี่ย เดี๋ยวเราเน้นกินผักๆนะกุ้งกับนั้นเยอะเลย ผักบุ้งสองกรัมนะคะกรัมละสิบบาทพอใส่ไปก็หลงเลงหลงเลงเนาะ เดี๋ยวตักก่อนให้มันเย็นเนี่ยแกงส้ม กินได้ถึงเย็นเลยค่ะ แล้วก็กินมีกับกุนเชียงนะคะกุนเชียงสั่งได้นะคะ เอฟ ซี ใครอยากกินกุนเชียงโลละสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ที่แม็กเจี๊ยบซื้อให้อยากก็พกมาด้วยยังกินไม่หมดเลยค่ะทอดสองสามรอบแล้วนะคะ โลนึงได้เยอะมากค่ะ กุนเชียงนะคะ กุนเชียง กินกับแกงส้มเห็นไหมคะน่าอร่อยไหมชิมดูซิอร่อยไหมโอ้โหสุดยอด อืมเปรี้ยวออกหวานกลมกล่อมสมกับแกงส้มแบบใดๆกับ เอฟ ซี นี่แหละค่ะอึ่งเนี่ย ไม่ได้เก่งสวยอย่างเดียวนะ ไม่ได้เก่งกฎหมายอย่างเดียวเข้าครัวก็ได้นะคะ ถ้าอารมณ์ดีๆ ขยันทำนะ แต่ว่าทำแป๊บๆแล้วไปเลยค่ะไม่ไม่ชอบอยู่ในครัวนานมันร้อน ครัวนานมันร้อนค่ะ เมื่อเหงื่อแตกเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้วกันนี้นะคะ แกงส้ม เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ ยังมีอีกนะแล้วก็นี่ค่ะทำน้ำแกงเผื่อไว้ไม่พอก็เดี๋ยวใส่ผักบุ้งซื้อผักบุ้งเพิ่มพวกนี้ หรือใส่บาตรได้ค่ะเพราะเราแบ่งไว้นี่ค่ะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยอันนี้ผักก็จะเหลือน้อยแล้วเพราะว่า สองกรัมมันยุบใน เอฟ ซี มากินกันค่ะ ดูสิดูสิโอ้โห กุ้งอันนี้เป็นกุ้งกุ้งฝอยหรือกุ้งอะไรไม่รู้ค่ะพี่เขาซื้อมาแต่ว่าเรามีไข่ปลาเรียวเซียวไปด้วยผสมกัน จริงๆไม่เน้นกุ้งไม่เน้นอะไรหรอก เพราะว่าเราเน้นผักกับน้ำแกงนี่ไข่ปลาเรียวเซียว อืมอร่อยเด็ดจัดว่าเด็ดตักข้าวมาเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ไปตักข้าวมาเลยนะชามหมดอดกินด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดู แล้วก็มาดูกุนเชียง ร้อนในครัวร้อนนี่ค่ะกุนเชียงขอบคุณแม่เจี๊ยบนะคะใครอยากกินนะคะกุนเชียง เอฟ ซี สั่งเลยค่ะกุนเชียงโลละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะแหนมซี่โครงอ่อนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทหนึ่งถุง ปลาร้าบองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งกระปุกสบู่น้องบอยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สั่งมาเลยค่ะหรือสั่งทางปู่แล้วบอกว่าสั่งในนามป้าหยาดได้เลยนะคะช่วยกันทำมากินค่ะ นะคะ นี่ค่ะอร่อยอร่อยนะกุนเชียงอร่อยมากกินคู่กับแกงส้ม แล้วก็รอบบ่ายอาจจะมีเจียวไข่เพิ่มนะเนี่ยมันเหมาะกันมากแกงส้มกุนเชียงแล้วก็ไข่เจียวนะคะเดี๋ยวเราอาจจะมีไข่เจียวอีกสักอย่างหนึ่ง แล้วไปชวนพี่บัวมากินด้วยพี่บัวพี่ตองอยากแต่ป้านีไม่ได้มาเดี๋ยวจะโทรตามป้านีมากินด้วยกัน แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวพร้อมกับกุนเชียงนะคะ บายโดยแม่ครัวอึ่งน้อยนะคะอึ่งน้อยพัดลมไม่เปิดแล้วจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ เอฟ ซี ไม่ไหวแล้ว แม่ครัวไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะได้อาบน้ำพักผ่อนกินข้าวแล้วก็ไปล้างรถต่อนะคะน้องหมูน้องหมาพอมาดมมากินโอ้โหอึ่งน่าอร่อยจังเลยอึ่งเธอไม่ได้สวยอย่างเดียวนะอึ่งแกงอร่อยว่าแต่ใครจะมาช่วยฉันล้างรถน้องหมาเมื่อเช้าล้างล้อไปแล้วนะคะ ล้างล้อไปแล้ว น้องก็ไปกินข้าวกันหมดแล้วน้องมะขามมะตูมมะกรูดมีเพื่อนมามา คบน้องนะนะสบายใจนะส่วนเพื่อนป้าหมาที่เคยคบมาต้องตัดออกบางคนค่ะ เหลือแต่กัลยาณมิตรดีๆเหลือแต่ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี น้อยแต่มีคุณภาพนะคะ เอฟ ซี ค่ะผู้ใหญ่ใจดีเลิกโกรธฉันนะคะต่างคนต่างไปเนาะ ถ้าคิดดีทำดีได้ก็กลับมาคบกันใหม่นะคะขอบคุณทุกคนมากินแกงส้มกันจ้าสวัสดี เสียงมันน้องหมาวิ่ง